ขอบคุณนะ
อืม ขอบคุณนะ
อะไร
โอเคกูหยิบเองก็ได้ ขอบคุณนะ
พี่ ผมจะลงชามแล้ว นะแป๊บนะ
อีป๊อก นี่ใส่น้ำปลาขนาดนั้นเดี๋ยวเค็มตายพอดี
เนี่ย โรคไตอ่ะกูไม่เป็นหรอกกูจะเป็นโรคเบาหวานก่อนตอนเนี้ย
ออกเป็นเบาหวานด้วยเหรอ
ใช่พีมตอนเนี้ยเบาหวานเราแบบอุ้ยหวานทะลุขึ้นตาขึ้นสมองแล้วค่ะอีกนิดนึงเราจะตัดขาแล้วพีมหวานหวาน
นี่แซวเก่งนะ
จริงอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเออนี่ ป๊อกกับกี้ อยู่หอเดียวกันไหมอ่ะ
อืม แต่ว่าคนละห้องนะ
โอ้ ดีจัง พีมอยากอยู่หอเดียวกับกี้บ้างจัง จะได้มีเวลาเจอกันอะนี่ขนาดเราอยู่มหาลัยเดียวกันแท้ๆอะ เรายังไม่มีเวลาเจอกันเลยอะ เดี๋ยวเย็นนี้พีมก็ต้องมีไปซ้อมลีดอีก
นี่ พีมเป็นลีดด้วยเหรอ
อืม
โอ้โหมึงสวยๆแบบนี้เป็นลีดอยู่แล้วค่ะ ขนาดกูยังเคยโดนชวนเป็นลีดเลยกูสวยอ่ะ
กี่โมง
<laughs>